สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องเฮียโมล้มโต๊ะกันอีกเช่นเคยวันนี้วันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์เราเตรียมวิเคราะห์บอลทีเด็ดจัดเต็มมาให้กับทุกท่าน 10 คู่เน้นๆครับ กับทางนิวคาสเซิลพบฟอเรสต์แมนซิตี้พบลิเวอร์พูล เรอัลมาดริดพบกิโรนาเกตาเฟ่พบเรอัลเบติส เรอัลโซเซดัดพบเลกาเนสโคโมพบนาโปลี เอมโปลีพบอาตาลันตากายาลีพบยูเวนตุส บาเยิร์นมิวนิกพบแฟรงก์เฟิร์ตและฮอฟเฟนไฮม์พบสตุตการ์ด เช่นเคยครับนอกเหนือจาก 10 คู่ที่เราเตรียมมาให้ถ้ายังไม่พอใจไม่หนำใจยังกดไม่มันมือทุกท่านเรามีกลุ่มพูดคุยให้แนวทางเพิ่มเติม VIP แบบว่าจับมือกากันเลยครับมีทีเด็ดมากกว่านี้แน่นอนมีกิจกรรมให้เล่นกันทุกวันของรางวัลคุ้มๆสนใจก็แอดมาได้ครับ @345mu ทางบ้านเขียวหรือจะกดลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ให้ทางด้านล่างก็ได้เช่นเดียวกันครับเข้ามาวันนี้ครับก็รับของที่ระลึกไปได้เลยทันทีแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นครับกิจกรรมดีๆแบบนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วย และกิจกรรมทายผลสกอร์ของเราวันนี้ครับเป็นคู่ของแมนซิตี้พบลิเวอร์พูลคู่นี้จบสกอร์ที่เท่าไหร่ทีมไหนยิงก่อนร่วมทายผลกันมาได้ไม่ว่าจะเป็นการทายในกลุ่มหรือในคอมเมนต์คลิปนี้เราแจกให้เช่นเดียวกันครับสำหรับผู้ที่ทายถูก10ท่านแรกรับทันทีครับเสื้อฟุตบอลทีมที่ท่านชื่นชอบจะลีกไหนรายการไหนเราจัดให้ได้หมดสนใจก็ร่วมทายผลกันมาได้ก่อนบอลคู่นี้จะเริ่มเตะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะคิกออฟเริ่มวิเคราะห์ไปพร้อมกันเลยครับ เริ่มกันที่คู่แรกกับรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับนิวคาสเซิลพบฟอเรสต์คู่นี้เตะเวลา 3 ทุ่มตรง เจ้าบ้านนิวคาสเซิลที่อันดับ 7ของตารางแข่งมาแล้ว 25 นัดชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ 8 ตอนนี้มีอยู่ 41 คะแนนฝั่งทีมเยือนฟอเรสต์ครับที่อันดับ 3 ของตารางแข่งมาแล้ว 25 นัดชนะ 14 เสมอ 5 แพ้ 6 ตอนนี้มีอยู่ 47 คะแนน Head to Head คู่นี้ครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทางนิวคาสเซิลที่ดูดีกว่านะครับกับการชนะมา 4 แล้วก็ทางฟอเรสต์ชนะไป 1 ครับนัดล่าสุดเป็นทางนิวคาสเซิลบุกไปชนะฟอเรสต์ถึงถิ่น3-1 ต่อกันที่ผลงาน 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับนิวคาสเซิลชนะ 3 แพ้ 2 ส่วนฝั่งทีมเยือนฟอเรสต์ครับชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 ครับ เจ้าถิ่นนิวคาสเซิลเพิ่งจะบุกไปแพ้ให้แมนซิตี้มา0-4 ในนัดที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากทางโซเอลิตอนกับจามาลลาเซล2แข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดีทั้งคู่ครับคาดว่านัดนี้พวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ 4-3-3 โดยมีทางจาคอบเมอร์ฟี่อเล็กซานเดอร์อิกซัสกับแอนโทนีกอร์ดอนผนึกกำลังกันล่าสกอร์ในแดนหน้าและใช้ซานโดรโตนาลีปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางครับ ฝั่งทีมเยือนฟอเรสต์ครับเพิ่งจะบุกไปแพ้ให้กับทางฟูแล่มมา1-2 ในนัดที่ผ่านมาเช่นเดียวกันครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากไตโวอโวนิยี่กับคาร์ลอสมิเกล2แข้งเดี้ยงหน้าเดิมซึ่งอยู่ระหว่างพักรักษาตัวคาดการณ์ว่านัดนี้พวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยมีทางคริสวูฟออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายและใช้มอร์แกนกิฟไว้รับจ็อบเพย์เมเกอร์คอยซัพพอร์ตอยู่ด้านหลังครับ นัดนี้ต้องบอกเลยครับทีมเยือนอย่างฟอเรสต์ไม่ได้บุกมาเพื่อแพ้แน่นอนครับเพราะพวกเขาต้องการอย่างน้อย1คะแนนเพื่อรักษาอันดับท็อป 4 ไว้แถมการเผชิญหน้ากันเองกับทีมที่อาจจะเป็นคู่แข่งแย่งโควต้าโดยตรงแบบนี้บอกเลยว่าพวกเขาเอาจริงแน่นอนครับประกอบกับเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลผลงานช่วงนี้ก็ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่หลังแพ้3จาก4หนท้ายในลีกชนะเพียง1เท่านั้นและโดนยิงไปถึง11ประตู ขนาดเกือบฟูลทีมก็ยังโชว์ฟอร์มแบบไม่เอาอ่าวเลยครับ ฉะนั้นนัดนี้ครับดูจากผลการแข่งย้อนหลัง เรทแล้วก็สถิติ ผมแนะนำให้ลองฟอเรสในเงื่อนไข 0.75 มีโอกาสจะรับทรัพย์ได้มากกว่าครับ คู่ที่ 2 กับรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับบิ๊กแมตช์ของสัปดาห์นี้แมนเชสเตอร์ซิตี้พบลิเวอร์พูลคู่นี้เตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับ เจ้าถิ่นแมนซิตี้ครับทีมอันดับ 5 ของตารางแข่งมาแล้ว 25 นัดชนะ 13 เสมอ 5 แพ้ 7 ตอนนี้มีอยู่ 44 คะแนน ฝั่งทีมเยือนจ่าฝูงลิเวอร์พูลครับทีมอันดับ 1 ของตารางแข่งมาแล้ว 26 นัดชนะ 18 เสมอ 7 แพ้ 1 ตอนนี้มีอยู่ 61 คะแนน Head to Head คู่นี้ครับ 5 นัดล่าสุดที่ผ่านมาทางแมนซิตี้ชนะไป 2 เสมอกัน 2 แล้วก็ลิเวอร์พูลชนะ 1 ครับ นัดล่าสุดที่พบกันครับเป็นทางลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะแมนซิตี้ไป2-0 ต่อกันที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับทางแมนซิตี้ชนะ 2 แพ้ 3 ส่วนฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลครับชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 ครับเจ้าถิ่นแมนซิตี้เพิ่งจะบุกแพ้ให้กับเรอัลมาดริดไป1-3 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับนอกจากทางโดริโก เอนาเดส มานูเอล อาคานยี่ 2แข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดีทั้งคู่คาดการณ์ว่านัดนี้พวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ 4-2-3-1 โดยมีทางเออร์ลิง ฮาแลนด์ออกสตาร์ทยืนหน้าล่าสกอร์และใช้เบราโตซิวา ฟิลโฟเดนกับโอมาน มานุสเป็นสามประสานกลางรุกคอย support อยู่ด้านหลังครับ ฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลครับเพิ่งจะบุกเจ๊ากับแอสตันวิลล่าไป2-2 ในนัดที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามครับจะไม่มีชื่อของคอนเนอร์เบสลีย์แบ็กหนุ่มที่บาดเจ็บเข้ามาสดๆร้อนๆจากแมตช์ที่แล้วสมทบกับทางโจโกเมสซึ่งเจ็บยาวอยู่แล้วด้วยโดยคาดกันว่านัดนี้พวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยมีทางดิอาโก้โชต้าออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายและใช้โมฮัมเหม็ดซาร่าโดมินิกโซโบสไลกับหลุยส์ดิอาร์ตผนึกกำลังกันสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามสูตรครับ ผมมองว่าศึกนัดนี้ไม่น่าจะมีผู้ชนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่อยากแพ้ซึ่งเจ้าบ้านแมนซิตี้ครับก็เพิ่งจะอกหักตกรอบแชมเปี้ยนลีกมาแบบสดๆร้อนๆก็น่าจะหัวร้อนอยู่ไม่น้อยแล้วครับและคงจะรีบมองหาเกมจุดเปลี่ยนให้เร็วที่สุดซึ่งผลงานตลอด3เกมเหย้าท้ายในลีกก็จัดว่าโคตรเข้มครับโดยการคว้าชัยมารวดและยิงไปถึง11ประตูส่วนทางกับทีมเยือนลิเวอร์พูลครับที่ช่วงนี้โปรแกรมชุกชุมเหลือเกินทำให้ฟอร์มนี้พึ่งพาได้ยากมากโดย3นัดที่ผ่านมาครับชนะเพียง1และเสมอไป2แนวรับก็โดนยิงไปถึง5ประตูบ่งบอกถึงปัญหาอาการเหนื่อยล้าของนักเตะได้อย่างชัดเจนครับในบางจังหวะก็เสียสมาธิกันไปแบบดื้อๆนัดนี้มีโอกาสที่ทั้งคู่จะเสมอกันสูงครับดีไม่ดีแมนซิตี้อาจจะเฉือนชนะไปได้คู่นี้ผมแนะนำให้ลองแมนซิตี้ในเงื่อนไข 0.25 น่าจะรับทรัพย์ได้ง่ายกว่าครับคู่ที่3ครับกับรายการลาลิก้าสเปนเรอัลมาดริดพบกิโรนาคู่นี้เตะเวลา 4:15 น.ครับเจ้าบ้านเรอัลมาดริดครับทีมอันดับ3ของตารางแข่งมาแล้ว24นัดชนะ15เสมอ6แพ้3ตอนนี้มีอยู่51คะแนนครับฝั่งทีมเยือนกิโรนาทีมอันดับ11ของตารางแข่งมาแล้ว24นัดชนะ9เสมอ4แพ้11ตอนนี้มีอยู่31คะแนน Head to Head คู่นี้ครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาทางเรอัลมาดริดชนะไป3เสมอกัน1แล้วก็ทางกิโรนาชนะไป1ครับนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับเป็นทางเรอัลมาดริดบุกไปชนะกิโรนาถึงถิ่น3-0ต่อกันที่ผลงาน5นัดล่าสุดของทั้ง2ทีมครับทางเรอัลมาดริดชนะ3เสมอ2ส่วนทางกิโรนาครับชนะ1และแพ้4เจ้าถิ่นเรอัลมาดริดครับไม่มีตัวเจ็บเพิ่มเติมนะครับนอกจากทางเอเดนมิลินเตาและดานี่คาบานคานขณะที่จูดเบลลิงแฮมกลางรุกตัวเก่งก็ยังติดโทษแบนอยู่ไม่สามารถลงช่วยทีมได้โดยคาดการณ์ว่านัดนี้ครับพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ 4-2-3-1 โดยหน้าเป้าจะวางคิเลียนเอ็มบัปเป้ส่วนเอดูอาโดคามาวิงกาจะลงเล่นกลางรุกแทนเบลลิงแฮมขนาดข้างด้วยโดริโก้กับวินิซุสจูเนียร์ครับ ฝั่งทีมเยือนกิโลนาครับนัดนี้จะไม่สามารถใช้งานวิกเตอร์ซิกันคอฟกองหน้าตัวหลักที่บาดเจ็บเข้ามาเพิ่มรวมถึงแนวรุกทั้ง2อย่างอาเบลลุยและอาร์นาลดาจูมาก็ยังไม่มีใครฟิตกลับมาช่วยทีมได้รวมถึงยังเกลเอเลล่ากองกลางตัวหลักที่ติดโทษแบนด้วยครับคาดการณ์ว่านัดนี้พวกเขาจะมาในระบบ 3-4-3 พร้อมกับวางโบยานมิออฟสกี้คริสเตียนสตูอานี่กับไบอันจิลประสานงานในแดนหน้าครับ เจ้าบ้านเรอัลมาดริดครับผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ UCL ได้ตามเป้าแล้วจึงกลับมาโฟกัสในลาลิก้าได้แบบเต็มตัวและต้องพยายามเร่งเครื่องเก็บคะแนนเพื่อกลับไปยืนในตำแหน่งจ่าฝูงให้ได้ แถมสถิติในบ้านก็ยังคงยอดเยี่ยมนะครับเข้าวิน 9 จาก 11 นัดในฤดูกาลนี้และหลุดแพ้บาร์ซ่าไปเพียงหนเดียวเท่านั้นส่วนทางกับทีมเยือนอย่างกิโรนาครับที่ยิ่งเล่นยิ่งแย่แพ้ 4 ใน 5 แมตช์ที่ผ่านมาในลีกซ้ำพลาดท่านอกบ้าน 2 ทริปรวดเสียไปถึง 5 ประตูและยิงคืนได้แค่ลูกเดียวครับฉะนั้นมาเจอราชันชุดขาวในชั่วโมงนี้มีโอกาสสู้ได้ยากมากครับเรทนัดนี้เปิดมาให้ทางราชันชุดขาวต่ออยู่ที่ 1.75 ผมแนะนำไปฝั่งต่อดีกว่าครับน่าจะรับทรัพย์ได้ง่ายกว่าแน่นอน คู่ที่ 4 ครับกับรายการลาลิก้าสเปนเกตาเฟ่พบเรอัลเบติสคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับเจ้าบ้านเกตาเฟ่ที่อันดับ 14 ของตารางแข่งมาแล้ว 24 นัดชนะ 7 เสมอ 9 แพ้ 8 ตอนนี้มีอยู่ 30 คะแนนฝั่งทีมเยือนเรอัลเบติสครับที่อันดับ 8 ของตารางแข่งมาแล้ว 24 นัดชนะ 8 เสมอ 8 แพ้ 8 ตอนนี้มีอยู่ 32 คะแนน Head to Head คู่นี้ครับ 5 นัดล่าสุดที่ผ่านมาทางเกตาเฟ่ชนะไป 1 เสมอกัน 2 แล้วก็ทางเบติสชนะไป 2 ครับนัดล่าสุดไปทางเบติสเปิดบ้านเฉือนชนะเกตาเฟ่ไป2-1 ต่อกันที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับทางเกตาเฟ่ชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 ส่วนทางเรอัลเบติสครับชนะ 2 แพ้ 2 แล้วก็เสมอ 1 ครับ เจ้าบ้านเกตาเฟ่ครับจะไม่สามารถใช้งานคริสเตียนตุสอูเซ่กองหน้าตัวหลักที่จะติดโทษแบนหลังจากสะสมใบเหลืองครบโควต้ารวมถึงกองกลางอย่างหลุยมิย่าที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่คาดการณ์ว่านัดนี้ครับพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ 4-4-2 โดยกองหน้าคู่จะเป็นทางควรมี่และบอคามาโยลันที่จะลงแทนอูเซ่ ฝั่งทีมเยือนเบติสครับจะไม่สามารถใช้งานเอตอเบเยลินไอเตอร์ลุยบันยูซุฟฟาริบาวิลเลียมคาราวันปาโบเฟอร์นันและอาบิล่าที่มีอาการบาดเจ็บกันอยู่ทั้งหมดครับ ซึ่งคาดการณ์ว่านัดนี้พวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยจะมีทางอิสโก้ยืนกลางรุกอยู่ข้างหลังควนเอนันเดสกองหน้าตัวเป้าโดยมีทางอันโตนี่เป็นทีเด็ดตรงริมเส้นฝั่งขวาครับเจ้าถิ่นเกตาเฟ่ดีวันดีคืนยังเห็นได้ชัดนะครับหลังจากเก็บชัยชนะ3จาก4หนในลีกล่าสุดที่ผ่านมาและไม่แพ้ใครมาต่อเนื่อง6เกมโดยการชนะ4เสมอ2แต่สถิติในบ้านค่อนข้างฝืดนะครับแม้แพ้แค่2ตลอด12แมตช์ล่าสุดแต่ก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้แค่3เท่านั้นส่วนเบติสเองก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดีเช่นเดียวกันครับเมื่อแพ้หนเดียวจาก4นัดหลังเก็บชัยชนะได้2และชัยชนะนอกรังได้2จาก4ทริปล่าสุดที่ผ่านมาหนึ่งในนั้นก็ได้ปราบบียาเรอันทีมอันดับ5มาแล้วนัดนี้เรทเปิดออกมาให้ต้องเลือกนะครับว่าจะอยู่ฝั่งไหนผมแนะนำอยู่ฝั่งเบติสดีกว่าครับน่าจะบุกเฉือนชนะไปได้ คู่ที่ 5 ครับเลอันโซเซดัดพบเลกาเนสคู่นี้เตะเวลาตี 3ตรง เจ้าบ้านเลอันโซเซดัดครับทีมอันดับ 12 ของตารางแข่งมาแล้ว 24 นัด ชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 11 ตอนนี้มีอยู่ 31 คะแนน ฝั่งทีมเยือนเลกาเนสทีมอันดับ 16 ของตารางแข่งมาแล้ว 24 นัด ชนะ 5 เสมอ 9 แพ้ 10 ตอนนี้มีอยู่ 24 คะแนน Head to Head คู่นี้ครับ 5 นัดล่าสุดที่ผ่านมา ทางโซเซดัดชนะมา 3 เสมอกัน 1 แล้วก็ทางเลกาเนสชนะ 1 ครับ นัดล่าสุดที่พบกันมาครับเป็นทางเลอันโซเซดัดบุกไปชนะเลกาเนสถึงถิ่น 3-0 ต่อกันที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับ ทางโซเซดัดชนะ 4 แล้วก็แพ้ 1 ส่วนทางเลกาเนสครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 3 เจ้าบ้านโซเซดัดยังไม่สามารถใช้งานฮามารีตาโอเล่กับคอนปาเชโกที่มีอาการบาดเจ็บกันอยู่ รวมถึงอีกอร์ซูเบลดีอาและเซอร์ลันโดเบเกอร์ที่กอดคอติดโทษแบนเพิ่มกันเข้ามาครับ คาดการณ์ว่านัดนี้พวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ 4-4-2 โดยอาริกเอลัสดอนโตจะลงทำหน้าที่แทนรายแรก พร้อมกับถอยบาอิสเมนเดสลงมายืนริมเส้นฝั่งขวาแทนเบเกอร์ และใช้ออลี่ออสการ์สันลงลาดตะข่ายร่วมกับมิเกล ฝั่งทีมเยือนเลกาเนสครับจะสามารถกลับมาใช้งานอีวองเนยูกองกลางชาวมาลีที่พ้นโทษแบนและน่าจะลงสนามเป็นตัวจริง ส่วนทางเอลิกฟากิซ่ากับบอนาบาริซิสยังอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวไม่สามารถลงช่วยทีมได้ครับ รวมถึงแนวรุกอย่างมูนี่จะโดนโทษแบนนะครับเนื่องจากเจอไล่ออกช่วงทดเวลาบาดเจ็บนัดที่เสมอกับอาราเบสมา 3-3 โดยคาดการณ์ว่านัดนี้พวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยมีทางดิเอโกกาเซียลงล่าตะข่ายขนาบข้างด้วยดานี่ลาบากับควรครุสครับ เจ้าบ้านเลอันโซเซดัดครับเล่นกันอย่างดุเดือดต่อเนื่องจริงๆ หลังจากเก็บชัยชนะ 4 จาก 5 นัดที่ผ่านมาในทุกรายการ และแพ้คาลังครั้งเดียวตลอด 6 เกมที่ผ่านมาในลีก โดยปราบทั้งบาซ่าจ่าฝูงบียาเรอันทีมอันดับ 5 นัดนี้จึงน่าจะเป็นการเปิดบ้านเล่นด้วยความมั่นใจ ตรงข้ามกับทางทีมเยือนเลกาเนสครับพลาดท่า 2 ใน 3 แมตช์ล่าสุดแบบยิงใครไม่ได้ด้วยหนำซ้ำครับชนะนอกบ้านเพียงนัดเดียวตลอด 12 นัดล่าสุดที่ผ่านมา นอกจากนั้นทีมเยือนไม่เคยเข้าวินในสนามแห่งนี้มา 4 นัดรวดแล้วครับเมื่อเป็นอย่างนี้ครับทั้งเลททั้งภาพรวมผมแนะนำให้ต่อทางเจ้าบ้านเลอันโซเซดัดมีโอกาสรับทรัพย์ได้ง่ายกว่าครับ คู่ที่ 6 ครับกับรายการเซเรียอาโคโมพบนาโปลีคู่นี้เตะเวลา 18:30 น.เจ้าบ้านโคโมครับทีมอันดับ 13 ของตารางแข่งมาแล้ว 25 นัด ชนะ 6 เสมอ 7 แพ้ 12 ตอนนี้มีอยู่ 25 คะแนน ฝั่งทีมเยือนนาโปลีครับทีมอันดับ 1 ของตารางแข่งมาแล้ว 25 นัด ชนะ 17 เสมอ 5 แพ้ 3 ตอนนี้มีอยู่ 56 คะแนน คู่นี้ครับเคยพบกันมาแล้ว 1 ครั้งครับเป็นทางนาโปลีเปิดบ้านถล่มโคโมไป 3-1 ต่อกันที่ผลงาน 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับทางโคโมชนะ 2 แพ้ 3 นัดล่าสุดชนะทางฟิออเรนติน่ามา 2-0 ส่วนฝั่งทีมเยือนนาโปลีครับชนะมา 2 แล้วก็เสมอติดต่อกันมาแล้ว 3 นัด โดยนัดล่าสุดครับเสมอกับทางลาซิโอไป 2-2 เจ้าบ้านโคโมครับผลงานในลีก 5 เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้ 2 นัด ส่วนสภาพความพร้อมก่อนเริ่มเกมครับนักเตะที่บาดเจ็บยังคงเป็นหน้าเดิมๆแต่ก็มีข่าวดีเพราะว่าจะได้อันเบโตโมเรโนแบ็กซ้ายหายเจ็บกลับมาลงช่วยทีมได้อีกครั้ง ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ 4-2-3-1 โดยแผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางกาเบรียล สเตเฟซ่า นิโก้ปาส และอัสซานิเยาคอยปั้นเกมร่วมกัน สนับสนุนหัวหอกหน้าเป้าอย่างพาทิกคูโตเน่ที่จะลงล่าสกอร์ในเกมนี้ครับ ฝั่งทีมเยือนนาโปลีครับผลการในลีกช่วงหลังสะดุดเสมอกันมาแล้ว 3 นัดติดต่อกัน ส่วนสภาพความพร้อมก่อนเริ่มเกมวันนี้จะได้อเล็กซานโดร บูจูโนกับเลโอนาร์โด สปิตนาโซล่ากับมาฟิตลงช่วยทีมได้อีกครั้ง ขณะที่นักเตะที่บาดเจ็บยังคงเป็นหน้าเดิมๆทั้งหมดครับ ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 3-5-2 โดยแดนกลางจะวางสกอตแม็กโทบิเน่และแดนหน้าจะใช้โรเมลู ลูกากู และจาโคโมลงล่าสกอร์ร่วมกันครับ เจ้าถิ่นโคโมผลงานในบ้าน 5 เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้แค่ 2 นัดเท่านั้นครับ และฟอร์มการเล่นในตอนนี้ยังคงขาดความสม่ำเสมออย่างเห็นได้ชัดเลย ขณะที่ทีมเยือนนาโปลีครับผลงานนอกบ้านสะดุดเสมอกับคู่แข่งมาแล้ว 2 นัดติดต่อกัน บ่งบอกว่าช่วงหลังพวกเขามีฟอร์มการเล่นที่แผ่วลงไปอย่างมาก โดยเลทนัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อปอปอผมแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีกว่าครับพอมองว่านาโปลียังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่าขุมกำลังก็มีคุณภาพมากกว่า เกมนี้น่าจะมีทีเด็ดบุกมาเชือดทางโคโมได้แน่นอนครับดังนั้นเกมนี้อยู่ฝั่งทีมต่อนาโปลีครับมีโอกาสเฮรับทรัพย์ได้มากกว่า คู่ที่ 7 กับรายการเซเรียอาครับเอมโปลีพบอาตาลันตาคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนตรง เจ้าบ้านเอมโปลีครับทีมอันดับ 18 ของตารางแข่งมาแล้ว 25 นัด ชนะ 4 เสมอ 9 แพ้ 12 ตอนนี้มีอยู่ 21 คะแนน ฝั่งทีมเยือนอาตาลันตาครับทีมอันดับ 3 ของตารางแข่งมาแล้ว 25 นัด ชนะ 15 เสมอ 6 แพ้ 4 ตอนนี้มีอยู่ 51 คะแนน Head to Head คู่นี้ครับ 5 นัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทางอาตาลันตานะครับที่ดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดกับการชนะไปทั้ง 5 นัด โดยนัดล่าสุดครับทางอาตาลันตาเปิดบ้านเฉือนชนะเอมโปลีไป 3-2 ต่อกันที่ผลงาน 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับ ทางเอมโปลีเสมอ 1 แล้วก็แพ้ 4 นัดล่าสุดแพ้ทางอูดิเนเซ่ไป0-3 ฝั่งทีมเยือนอาตาลันตาครับ 5 นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นัดล่าสุดแพ้ทางคลับบรูซไป1-3 เจ้าถิ่นเอมโปลีครับผลงานในลีกค่อนข้างย่ำแย่นะครับไม่ชนะกันมา 4 นัดติดต่อกันแล้ว ส่วนสภาพความพร้อมนั้นเกมวันนี้ตัวเจ็บมีมากมายซึ่งล้วนแต่เป็นตัวเจ็บหน้าเดิมๆทั้งนั้นครับรวมถึงในรายของลูก้ามาเรียนุสซีก็ยังมาติดโทษแบนเพิ่มอีก1นัดด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ 3-5-2 โดยแดนกลางจะวางอันเบโตกาซี่เลียมแฮนเดอร์สันและยูเซฟมาเลคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุน2หัวหอกในแดนหน้าอย่างเซบาสเตียโนและลอเรนโซที่ลงลาดตะไคร่ในเกมนี้ครับ ทางฝั่งทีมเยือนอาตาลันตาครับผลงานในลีกช่วงหลังก็ลุ่มๆดอนๆนะครับ5เกมหลังสุดคว้าชัยไปได้แค่2เท่านั้นส่วนสภาพความพร้อมก่อนเริ่มเกมวันนี้ครับตัวเจ็บนอกจากหน้าเดิมๆแล้วยังเสียทางอิกซัสไทยกองหลังเพิ่มเข้ามาอีกรายแต่ข่าวนี้ก็พอจะมีอยู่บ้างครับเพราะว่าจะได้อเดโมล่าลุกแมนฟิตกลับมาพร้อมช่วยทีมได้อีกครั้งคาดการณ์ว่านัดนี้พวกเขาจะมาในระบบ 3-4-1-2 โดยแนวรุกจะวางลาซาซามาริสคอยสร้างสรรค์เกมและสนับสนุน2หัวหอกในแดนหน้าอย่างชาเดอร์แคเตลาเล่และมาเตโอเลเตกีที่ลงบูร่วมกันในเกมนี้ครับ เจ้าบ้านเอมโปลีครับพวกเขามีผลงานที่ย่ำแย่มากๆเพราะว่าไม่ชนะกันมา10นัดติดต่อกันไปแล้วส่วนฝั่งทีมเยือนอาตาลันต้าครับผลงานช่วงหลังขาดความสม่ำเสมอ5เกมหลังสุดคว้าชัยไปได้แค่2นัดโดยเลทนัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางทีมเยือนบุกมาเป็นฝ่ายต่อ1ลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับพอมองว่าขุมกำลังและคุณภาพของอาตาลันต้ายังดูดีกว่าและเกมรุกแน่นอนว่าเฉียบคมครับโดยเฉพาะทางเลเตกีที่ทำสถิติยิงประตูนอกบ้านสูงเป็นอันดับที่2ใน5ลีกใหญ่ในยุโรปเป็นรองเพียงโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกของลิเวอร์พูลเท่านั้นดังนั้นเกมนี้มั่นใจว่าทางอาตาลันต้ามีทีเด็ดพอที่จะมาบุกไล่อัดเอมโปลีได้อย่างแน่นอนครับ คู่ที่ 8 กับรายการเซเรียอาครับกายาลี่พบยูเวนตุสคู่นี้เตะเวลา 2:45 นาทีเจ้าบ้านกายาลี่ครับทีมอันดับ 14 ของตารางแข่งมาแล้ว 25 นัดชนะ 6 เสมอ 7 แพ้ 12 ตอนนี้มีอยู่ 25 คะแนน ฝั่งทีมเยือนยูเวนตุสทีมอันดับ 5 ของตารางแข่งมาแล้ว 25 นัดชนะ 11 เสมอ 13 แพ้ 1 ตอนนี้มีอยู่ 46 คะแนน Head to Head คู่นี้ครับ 5 นัดล่าสุดที่ผ่านมาทางยูเวนตุสดูดีกว่านะครับกับการชนะมา 3 แล้วก็เสมอกัน 2 นัดล่าสุดที่พบกันเป็นทางยูเวนตุสเปิดบ้านถล่มกายาลี่ไป 4-0 ต่อกันที่ผลงาน 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับทางกายาลี่ชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 นัดล่าสุดเสมอกับทางอาตาลันตาไป 0-0 ส่วนฝั่งทีมเยือนยูเวนตุสครับชนะ 4 แพ้ 1 นัดล่าสุดแพ้ทาง PSV ไป 1-3 ในช่วงต่อเวลาพิเศษในรายการแชมเปี้ยนลีก เจ้าบ้านทัพชาวเกาะกายาลี่ครับผลงานในลีก 5 เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้ 2 นัด ส่วนสภาพความพร้อมก่อนเริ่มเกมวันนี้เหลือตัวเจ็บเพียงรายเดียวเท่านั้นครับก็คือทางจานลูก้าเกตาโนกองหลังวัย 24 ปี ส่วนที่เหลือพร้อมลงสนามทั้งหมดครับคาดว่าพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ 4-5-1 โดยแผงมิดฟิลด์จะใช้นาดีซอเตอา มัสเตียเฟลิซี่ และอองตวนมาคุมบูคอยปั้นเกมร่วมกันโดยมีหัวหอกหน้าเป้าเป็นโรเบโตเปโคลี่ที่ลงบูในเกมนี้ครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนทัพม้าลายยูเวนตุสครับผลงานในลีกช่วงหลังทำได้ดีเพราะว่า 5 นัดหลังสุดที่ผ่านมาคว้าชัยชนะไปได้ถึง 4 นัด ส่วนสภาพความพร้อมก่อนเริ่มเกมครับนอกจากตัวเจ็บจะเป็นหน้าเดิมๆแล้วยังมาเสียทางเรนาโตเวกาที่มาบาดเจ็บเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งราย แต่ข่าวดีคือจะได้อันเดียคัมเบียโซหายเจ็บข้อเท้ากลับมาลงช่วยทีมได้อีกครั้ง คาดการณ์ว่านัดนี้พวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะใช้งานฟรานซิโกคอนไซเซาเวสตันเมคเคนนี่และเคนานยิลดิสคอยปั้นเกมร่วมกัน สนับสนุนหัวหอกหน้าเป้าอย่างรองดันโคโลที่กำลังฟอร์มร้อนแรงจะลงบู๊ในเกมนี้ครับ เจ้าถิ่นกายาลีพวกเขามีผลงานย่ำแย่ในลีกนะครับและขาดความสม่ำเสมอ 5 เกมหลังสุดคว้าชัยไปได้แค่ 2 นัดเท่านั้น ขณะที่ทีมเยือนยูเวนตุสผลงานช่วงหลังกำลังทำได้ดีมากๆครับ 5 เกมหลังสุดคว้าชัยไปได้ถึง 4 นัด หลังจากที่ได้ตัวรองดันโคโลมาร่วมทีม เกมรุกของพวกเขาก็ร้อนแรงขึ้นมาทันที โดยเลทนัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางทีมเยือนบุกมาต่อครึ่งลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีกว่าครับเพราะมองว่าทางยูเวนตุสกำลังคึกคักเกมรุกก็เฉียบคม มั่นใจว่าเกมนี้พวกเขาจะเดินเครื่องไล่บทขยี้เจ้าบ้านได้อย่างแน่นอนครับ คู่ที่ 9 กับรายการบุนเดสลีกาบาเยิร์นมิวนิกพบแฟรงก์เฟิร์ตคู่นี้เตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับ เจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกครับทีมอันดับ 1 ของตารางแข่งมาแล้ว 22 นัด ชนะ 17 เสมอ 4 แพ้ 1 ตอนนี้มีอยู่ 55 คะแนน ฝั่งทีมเยือนแฟรงก์เฟิร์ตทีมอันดับ 3 ของตารางแข่งมาแล้ว 22 นัด ชนะ 12 เสมอ 6 แพ้ 4 ตอนนี้มีอยู่ 42 คะแนน Head to Head คู่นี้ครับ 5 นัดล่าสุดที่ผ่านมาทางบาเยิร์นมิวนิกชนะมา 2 เสมอกัน 2 แล้วก็ทางแฟรงก์เฟิร์ตชนะไป 1 ครับ นัดล่าสุดที่พบกันมาเป็นทางแฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านเสมอกับบาเยิร์นมิวนิกไป 3-3 ต่อกันที่ผลงาน 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับ ทางบาเยิร์นมิวนิกชนะ 3 เสมอ 2 นัดล่าสุดเสมอกับทางเซลติกไป 1-1 ฝั่งทีมเยือนแฟรงก์เฟิร์ต 5 นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะ 1 แพ้ 1 แล้วก็เสมอ 3 นัดล่าสุดชนะทางโฮลชไตน์เคียนมา 3-1 เจ้าบ้านบาเยิร์นครับอยู่ในช่วงที่ต้องเค้นฟอร์มเก่งออกมาสักหน่อยครับหลังเจ้าคู่แข่งมาแล้ว 2 นัดติดต่อกัน สำหรับความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้มีเรื่องให้กังวลนิดหน่อยครับสำหรับทางเสือใต้ เพราะว่าทางแฮร์รี่เคนหัวหอกตัวเก่งดันมีอาการบาดเจ็บน่องไม่น่าพร้อมลงช่วยทีมในวันนี้ ส่งผลให้แมตช์นี้ครับจะทำการดันเซิร์ชนาบี้ที่ปกติเล่นเป็นปีกขึ้นมายืนหน้าเป้าแทน พร้อม support ด้วยยามานมูเซล่า playmaker ตัวเก่งที่เพิ่งขยายสัญญากับทีม ฝั่งทีมเยือนแฟรงก์เฟิร์ตครับน่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้เยอะหลังจากที่แมตช์ล่าสุดกลับมาปลดล็อกชัยชนะได้อีกครั้งในรอบ 5 นัดเลยทีเดียว จึงไม่แปลกใจครับที่ทีมเยือนวันนี้จะเลือกใช้งานผู้เล่นส่วนใหญ่ที่ลงสนามในนัดล่าสุดกลับมาลงเล่นอีกครั้งหนึ่ง โดยแดนกลางจะใส่ชื่อของมามุสดาฮูสที่เกมล่าสุดลงเป็นสำรองและโชว์ฟอร์มได้ไฉไลออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ด้านการจัดทัพที่เหลือก็จะส่งทางอูโกเอคิติเต้ดาวซันโวของทีม ลงมาเป็นไม้เด็ดในนัดนี้ครับ นัดนี้ครับเป็นเกมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ที่ยังมีผลต่อการกำหนดทิศทางลุ้นแชมป์อยู่ จึงทำให้วันนี้น่าจะสนุกอย่างไม่ต้องสงสัยครับ โดยขอเริ่มทางฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตแม้ว่าโอกาสลุ้นแชมป์แทบจะเป็นศูนย์เพราะว่าตามหลังจ่าฝูงมากกว่า 10 คะแนน แต่ถึงอย่างนั้นก็กระโดดขึ้นมารั้งอันดับ 3 ของลีกได้ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์มากครับ แม้ทางภาพรวมยังคงเป็นรองแต่รับประกันว่ามาดีขนาดนี้ไม่มีเกรงกลัวคู่แข่งอย่างแน่นอนครับ ต่างกับเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกครับที่ช่วงหลังฟอร์มการเล่น drop ไปพอสมควร จริงอยู่ที่พวกเขาแทบไม่แพ้ใครเลยครับแต่ในเรื่องรูปของเกมแล้วถือว่าดูไม่ค่อยจืดเท่าไหร่ โดย rate นัดนี้เปิดมาสูงพอสมควรครับมีโอกาสน้อยที่ทางบาเยิร์นจะยิงขาดมากกว่า 2 ลูก นัดนี้ผมแนะนำให้ลองทางแฟรงก์เฟิร์ตในเงื่อนไข 1.75 มีโอกาสรับทรัพย์ได้มากกว่าครับ คู่ที่ 10 ครับกับรายการบุนเดสลีกาฮอฟเฟนไฮม์พบสตุตการ์ดคู่นี้เตะเวลา 01:30 น.ครับ เจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์ครับทีมอันดับ 15 ของตารางแข่งมาแล้ว 22 นัด ชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 11 ตอนนี้มีอยู่ 21 คะแนน ฝั่งทีมเยือนสตุตการ์ดทีมอันดับ 7 ของตารางแข่งมาแล้ว 22 นัด ชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 7 ตอนนี้มีอยู่ 35 คะแนน Head to Head คู่นี้ครับ 5 นัดล่าสุดที่ผ่านมาทางฮอฟเฟนไฮม์ชนะไป 1 เสมอกัน 3 แล้วก็ทางสตุตการ์ดชนะไป 1 ครับ นัดล่าสุดที่พบกันมาครับเป็นทางสตุตการ์ดเปิดบ้านเสมอกับฮอฟเฟนไฮม์ไป1-1 ต่อกันที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับทางฮอฟเฟนไฮม์ชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 นัดล่าสุดชนะทางเบรเมนมา 3-1 ส่วนฝั่งทีมเยือนสตุตการ์ดครับชนะ 2 แพ้ 3 นัดล่าสุดแพ้วอลฟสบวกไป1-2 เจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์ครับจากชัยชนะหนล่าสุดทำให้พวกเขามีแต้มอยู่เหนือโซนตกชั้นอยู่ที่ 7 คะแนน จึงไม่แปลกใจเลยครับที่นัดนี้คริสเตียนอินเซอร์บอสใหญ่จะเลือกใช้งาน 11 นักเตะเซตเดิมลงบู๊อีกครั้งหนึ่งนำทัพโดยอังเดรคามาริสแข้งตัวเก๋าวัย 34 ปีที่รับหน้าที่เพลย์เมคเกอร์คอยเชื่อมเกมระหว่างแดนกลาง ที่จะมีกิฟต์ออบานที่นัดล่าสุดยิงประตูที่ 3 จาก 6 นัดที่จะลงเตะตั้งแต่ย้ายมาในช่วงตลาดหน้าหนาวรอปิดบัญชี ฝั่งทีมเยือนสตุตการ์ดครับแมตช์ล่าสุดเพิ่งจะพลาดท่าแพ้เป็นหนแรกในรอบ 3 นัด จึงทำให้วันนี้มีแววปรับทัพโดยเฉพาะเกมรุกที่จะหันมาใช้ระบบ 4-4-2 เข้าสู้ พร้อมคืนตำแหน่งตัวจริงให้กับนิกวอเตอร์มาเดอร์ที่นัดล่าสุดลงเป็นสำรองและยิงประตูได้รอควงแขนคู่กับเดนิสอุดดาฟในการลงล่าตะข่ายร่วมกัน ขณะที่ตรงกลางจะมี 2 ดูโอหน้าเก่าเจ้าเดิมอย่างอาตาคารคาราซอกับอังเจโลสติตเลอร์คอยสร้างสรรค์เกมให้กับทีมครับ เชื่อว่าเกมนี้ฮอฟเฟนไฮม์สู้แบบสุดใจแน่นอนครับ เพราะว่าชั่วโมงนี้พวกเขาก็กำลังดิ้นรนหนีตายก็ว่าได้ จึงทำให้ทุกเกมต่อจากนี้ไม่ว่าจะเจอทีมไหนพวกเขาก็ต้องใส่เต็มสูบสู้เต็มที่ และนัดนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์แบ่งแต้มได้อีกด้วย เพราะว่าได้เปรียบจากการเล่นในบ้านตัวเอง แถมคู่แข่งอย่างสตุตการ์ดผลงานก็ไว้วางใจอะไรไม่ค่อยได้ครับ เรียกได้ว่า 3 วันดี 4 วันไข้ ถึงแม้ว่าสถิตินอกบ้านของพวกเขาค่อนข้างจะดีเลยก็ว่าได้ แต่การที่ต้องมาเจอทีมที่ต้องดิ้นรนหนีตายตกชั้นแบบนี้บอกได้เลยว่าไม่ง่ายอย่างที่คิดแน่นอนครับ คู่นี้ผมแนะนำให้ลองฮอฟเฟนไฮม์ในเงื่อนไข 0.5 มีโอกาสรับทรัพย์ได้มากกว่าครับ และนี่คือทั้งหมด 10 คู่จัดเต็มที่เราเตรียมมาให้กับทุกท่านในวันนี้ครับ ชอบก็จัดตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้ครับ และเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันอีกครั้งหนึ่ง คู่ระหว่างนิวคาสเซิลกับฟอเรสต์ผมลองฟอเรสต์ แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลลองแมนซิตี้ เรอัลมาดริดกับกิโรนาต่อเรอัลมาดริด เกตาเฟ่กับเรอัลเบติสลองเรอัลเบติส เรอัลโซเซดัดกับเลกาเนสผมต่อเรอัลโซเซดัดโคโมกับนาโปลีผมต่อนาโปลี เอมโปลีกับอาตาลันตาต่ออาตาลันตา กายาลีกับยูเวนตุสต่อยูเวนตุส บาเยิร์นมิวนิกกับแฟรงก์เฟิร์ตผมลองแฟรงก์เฟิร์ต และคู่สุดท้ายครับฮอฟเฟนไฮม์กับสตุตการ์ดผมลองฮอฟเฟนไฮม์ และสำหรับท่านที่คิดว่ายังไม่หนำใจยังอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ทักมาสอบถามเข้ากลุ่ม VIP กับเราได้ กิจกรรมแน่นๆ ของรางวัลจัดหนัก ผมรับประกันว่าคุ้มแน่นอน ก่อนจากกันวันนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ชอบข้อมูล อย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม ร่วมคอมเมนต์พูดคุยทายผลสกอร์กันได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน แล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณครับ